ขายเนาะ ถือว่าขายฝอยแล้งฝอยฝนเด้ออันนี้เพิ่นตำข้าวขายพี่น้องเป็นบ้านหนึ่งของเมืองจำพรเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะที่เขามาเบิ่งหรือว่ารับชม YouTube บ่าวหมีลูกชายหล่า Channel เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้กะบ่าวหมี พาเลาะเองเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ่าวหมี <laughs> มาซื้อเหล็กเลยถ่ายไปเลยพี่น้อง เมื่อเราพาเลาะพาเลาะกะแม่นไปซื้อเหล็กกะแม่นมื้อนี้บ่าวหมีก็พามาเมืองจำพรคือเก่าแต่ว่าเป็น สิเข้าไปนี่เป็นบ้านนานกเขียนเนาะ และบ่าวหมีสิพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศแต่ละหมู่บ้านของเพิ่นมันสิแตกต่างกันแนวใดเนาะ แต่ละหมู่บ้านวิถีชีวิตสิคือกันบ่หรือว่าแตกต่างกันแนวใดพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นภายในบ้าน เนาะเป็นหมู่บ้าน ของเมืองจำพร หรือว่าบ้านนานกเขียนเฮาเนาะ บ่มีจะพามาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ร้านขายเครื่องนะพี่น้องเนาะ เหล้าเขา ตามตะลุมตารางเนาะ กำลังจะเริ่มพัฒนาพี่น้อง ก็มีอยู่ อันนี้บ้านนานกเขียนได้พี่น้องเนาะอีก มุมหนึ่งเนาะหรือว่าอีกซอยหนึ่งแค่หนึ่งพี่น้อง เรียน เห็นบ่แม่ใหญ่เอาหลาน อืม เอาพี่น้อง อันนี้เพิ่นสานติบข้าวเนาะเอาไว้ให้บ้านล่ะเนาะ เพิ่นจะสานเป็นแผ่นเนาะและจะประกอบเป็น เพิ่นสานเป็นแผ่น และเพิ่นจะมาประกอบ เนาะเพิ่นจะสานพี่น้อง เพิ่นจะสาน อันนี้คือประกอบเข้ากันเลยพี่น้อง เป็นบ้านหัตถกรรมของเมืองจำพรเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ อันนั้นเพิ่นควรสิเฮ็ดตุแหละพี่น้องใกล้สิเสร็จสำเร็จ เอ้าคือถอดออกบ่น่ะ
ถอดออกนับพอแล้วก็ถอดออก
โอ้ สานเป็นสานต่อพี่น้อง
มันก็แล้วแล้วเฮ็ดทางอันเอ็นอยู่
<laughs> มีหยังคือคือกันน่ะน้องก็เปื้อยบ่อะไร
แม่น
เออ โอ้มันมืดเลย เอาปีหน้ามาติล่ะเออ
ปีไหนเด้อ
ต่างประเทศเพิ่นได้เพิ่นเบิ่งช่องข่อยนะ
บ่ได้ปีไหนเอาปีไหนสิเอาบัดนี้
แม่นแม่น โอ้เราสารไว้ดีพี่น้อง
ครับตายก็บ่ทันบ่ไปว่าไปสิ
นับมาเต้นคนเบิด
โอ้ ได้ดอกมันเลยหน่อยนั่นก็ได้
โอ้
อาชีพบ้านของแรง
ไปปีไหนเพิ่นได้
อ่าบ้านแกล้งพี่น้อง
อืม
โอ้ยมีเฮ็ดทางไกลอยู่บ้านเป็นอยู่ตะคอยเฮ็ดทางไกลนะ ไม่ไกลกัน
บัดนี้ไปไปส่งนั่นไหนนี่นะเพิ่นเจ้ามาหับเอาบ่
เขามา
หน่วย
ซื้อ
หน่วยนั่นไหนบาทนี่
อิงตามหน่วยคันหน่วยซัมนี่กะเท่าห้า
หน่วยสำนีสหาบ่นี่ เออ บัตรหน่วยน้อยได้ใช่บ่นี่
สิบสิบหกเจ็ด
อืม
บางเถื่อกะเช้า
สิบหกสิบเจ็ดอายุคนบ่เด้ออายุติบเขา
โอ้ย
เออเว้าตลกไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
สนุกไอ้สนุกว่า
เออ
มันมันก็สมัครน้ำเลย
โอ้บ่เห็นเลยมันมันมันมืดเด้อเบิ่งขอจะมาถ่ายให้พี่เด้อขออนุญาตเด้อ เออกี้นี่หน้าหน้าขาวเป็นหน้าดำบัดนี้หน้าขาวในบัด <laughs> ซื้อจังไดผู้สานติบข้าวนี่
สวยงาม
ซื้องาม เออเพิ่นซื้องามเด้อหรือว่าเป็นภาษาไทยซื้อสวยเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องฝั่งไทยฝากกันเด้อ อันนี้คือเพิ่นม่วนแล้วพี่น้อง เห็นบ่ สีงามพี่น้อง จะออกสีเหลืองสีไม้เนาะ สีงามพอแต่ว่ายังไม่ใส่เขาเจ้าเอิ้นหยังเอิ้นตุเพิ่นบ่หยัง
กระทู้แล้วก็ยิบใส่ตีนใส่คิ้วยังไรอย่าง
เออ เออ เพื่อสิสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ
หลายขั้นตอนนะ
อืม หลายขั้นตอน นี่คือสารติบข้าวพี่น้องเอ้ย ประเพณีของชาวลาวเฮาเนาะ หรือว่าเป็นอีกบ้านหนึ่งของเมืองจำพรเฮา เนาะก็ขึ้นกับแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาหยังก้านตาลเนาะ ก้านตาลเพิ่นเอามาเฮ็ดตีนติบข้าวเนาะ หรือว่าเฮ็ดกองข้าว เพิ่นก็มาตากแดดนะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นสิเอามาตากแดดเดี๋ยว เหมือนกันในหมู่ เนาะพี่น้อง คือ ความยาวเพิ่นเนาะนี่ อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นว่าถ้าว่าเป็นติ๊บใหญ่หรือว่ากล่องเขาใหญ่สิได้สองหน่วย ถ้าเป็นหน่วยน้อย สิได้อยู่สามหาสี่เนาะ นี่คือโค้งเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะเอาไปตากแดด อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งเด้อที่ หมู่บ้านหัตถกรรมเนาะ พี่น้องเพิ่นประกอบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่ใส่ตีนติ๊บเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นประกอบแล้วเป็นหน่วยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ้านหัตถกรรมของ เมือง จำพรเฮาเนาะอันนี้คือ อันนี้คือบนเอาเขาใส่พี่น้อง อันนี้คือผาอัดมันเด้อนี่ผาอัดติบเขาเนาะ เป็นหมู่บ้านหนึ่งของเมืองจำพรเนาะหัตถกรรมจักสานเนาะสันซะ พี่น้อง อันนี้หม่องที่ใส่ตีนติ๊บเนาะหรือว่า ตีนติ๊บเขาที่บ่าวมีถ่ายให้เบิ่งแหละ ก็จะประกอบเขาเป็นตีน เนาะ นี่เป็นเฮ็ดแบบใหม่เนาะเพิ่นบ่ใช้ ก้านตาลเนาะเพิ่นจะเอาท่อ พี วี ซี เพิ่นจะใส่ประมาณนี้พี่เนาะ เพิ่นว่ามันจะเป็นประมาณนี้ นะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้าน วัดตะมาเด้อพี่น้องเด้อ ของ เมืองจำพรอีกหมู่บ้านหนึ่ง เอาพี่น้อง นี่ก็วัด ทรงเป็นตาเย็นพี่น้องในโฮมโพโฮมไซเพิ่น อันนี้ บ้านวัดตะมาเด้อพี่น้องเด้อของเมืองจำพร อีกบ้านหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องตากต่อเขากำแต่ว่าคน คือสิไปให้ไปนาแล้วไปเปงน้ำออกจาก ให้จากนาเนาะเพราะว่าเขามันใกล้จะสุกแล้วเนาะ นี่ใกล้ตัวเมืองเนาะ เป็นบ้าน พัฒนาแล้วเนาะ นี่เนาะพี่น้อง แล้วก็พัฒนาเลยพี่น้อง แต่ละซอย นี่นะ มันก็จะเลี้ยงงัวพี่น้องเด้อ จุดสุมพี่น้อง จุดสุมบ่อน้ำเรือน้ำสางในคนใส่กันแต่ละเฮือนแต่ละหมู่บ้านเนาะ สายหนึ่งกำพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้คือบ้านวัตมาเด้อพี่น้องเด้อ นะพี่น้อง แต่ละหมู่บ้านบ่คือกันเด้อ จะมีบ่อน้ำหรือว่าน้ำสางอยู่จุดเดียวกันเพิ่นจะใส่ อ่าจักสิมีจักหน่วย จักสิมีจักหลังคาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาไดลงเนาะพี่น้อง นี่นะ เออ นี่ข้าวเหมา ไปใส่ข้าวเหมาพี่น้อง เป็นแซ่ไม่เรียบร้อยแซ่น้ำไม่เรียบเนาะนี่เนาะ ล้างเรียบร้อย อ่าตัวหมอบักใหญ่นึงพี่น้องเบิ่ง เอาข้าวเหมาเด้อไปขัวข้าวเหมานี่ ขัวเธอหนึ่งสามถังบ่ เออ อันนี้เป็นเครื่อง เป็นเห็ดทันสมัยเนาะพี่น้องตะกี้ใส่คนเหยียบเนาะหางเหยียบหางโคกมองเพิ่นเอิ้นเนาะ อันนี้เพิ่นจะใส่กงจักรไฟฟ้าเลย เป็นเห็ดทันสมัยนะ อันนี้เป็นโคก ตำ อันนี้เพิ่นตำข้าวเหมาพี่น้อง บ้านยังเนี่ย บ้านอลัน เพิ่นใส่เครื่องไฟฟ้าตำพี่น้อง เพิ่นตำข้าวเหมาขาย เนาะ คือว่าขายไฟแรงไฟฝนเด้ออันนี้เพิ่นตำข้าวเหมาขายพี่น้องเป็นบ้านหนึ่งของเมืองจำพรเนาะ อันนี้เป็นบ้านไผ่ล้อมเด้อพี่น้อง ของเมืองจำพรอีกครับ เป็นบ้านหนึ่ง คนไปให้ไปหน้าไปเลยพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านดงดอกไม้เนาะเพิ่นเริ่มพัฒนาขึ้นแล้วพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเป็นดินเปล่าว่างเนาะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นบ้าน กกบ้านเขาหรือว่าบ้านดั้งเดิมเพิ่นเนาะ อันที่บ่มีไทยให้เบิ่งสุดก่อนนั้นเป็นบ้านตั้งใหม่เด้อเพิ่นก็ยับขยายออกไปเนาะ อันนี้เป็นบ้านกกบ้านเขาของบ้านดงดอกไม้เนาะ เพิ่นจะปลูกสวนกล้วยนะแม่ พี่น้องอันนี้จะเป็นทาง ไป ทาง ซุยเนาะหรือว่าดงลิง เนาะถ้าตรงไปจะเป็นไปทางบ้าน ขอคำเถาเนาะ ออกใส่บ้าน สีทองนนแยงออกไปใส่ นาคูหรือใส่แกงกอก เนาะพี่น้อง ถ่ายเด้อ บ่มีจะซูมมาเบิ่งเนาะ อันนี้คือบ้านดงดอกไม้เด้อพี่น้องป้ายสัญลักษณ์บอกให้ไปดงลิง หรือว่าอ่างสุย ทางเส้นนี้จะไปซุยเนาะหรือว่าจะไปดงลิง ทางเส้นนี้ เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเนาะ บ่าวมีกะถือว่ามาฮอดนี้บ่าวมีสิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าค่ำพอสมควรนะประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่อง YouTube บ่าวมีลูกชายหล่า Channel นะพี่น้องเนาะ ขอฝาก กดติดตามให้แหน่กดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนชมคลิปใหม่ๆของบ่าวมีลูกชายหล่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่ามาฮอดนี้บ่าวมีลูกชายหล่า สิได้อำลาพาจากพี่จากน้องไปแล้วขอกล่าวคำว่า สบายดี